สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะฮะหลังจากที่ผมปลูกผมไปนะครับที่ฑิตาคลินิกเมื่อวันที่ 4 เมษายนนะครับ วันนี้ก็ครบเดือนที่ 8 แล้วนะฮะหลังจากที่ผมปลูกผมไปนะครับผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ผมหน้าดูดกดำขึ้นนะครับกรอบหน้าก็ดูชัดขึ้นนะครับรู้สึกมั่นใจขึ้นมากครับจัดแต่งทรงผมอะไรก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับมีคนทักว่าหน้าเราดูเด็กลงนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเป็นเพราะว่าเรามีผมหน้าแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมก็เลยได้เอาภาพก่อนทำหลังทำนะครับมาเปรียบเทียบกันดูนะครับก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับหน้าก็ดูเด็กขึ้นนะฮะ นะครับมั่นใจขึ้นมากนะครับเพราะว่าปัญหาแต่ก่อนของผมก็คือเป็นคนที่หัวล้านเถิกขึ้นไปนะครับก็ เว้าขึ้นไปเป็นรูปตัว M นะครับสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็เวลาออกไปข้างนอกนะครับก็รู้สึกไม่มั่นใจนะครับจัดแต่งทรงผมอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมหน้าเราไม่มีครับก็ ปกปิดด้วยการใส่หมวกตลอดนะครับก็รู้สึกไม่มั่นใจเลยนะครับเวลาออกไปข้างนอกนะฮะ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจนะครับมาปลูกผมนะผมก็ได้ศึกษาหาข้อมูล ต่างๆนะครับใน Google ในเพจ ปลูกผมต่างๆนะผมก็เลยได้มาเจอที่เพจฑิตาคลินิกนะครับผมก็เลยตัดสินใจถ้าเข้าไปดู รีวิวนะฮะขอดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับผมก็ยังไม่มั่นใจผมก็เลยขอเข้าไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิกเลยนะครับก็ได้ให้คุณหมออธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ในการปลูกผมนะครับก็ ตกลงปลูกผมเลยนะครับผมก็อันนี้ก็ผ่านมา 8 เดือนแล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็พึงพอใจมากครับผมมั่นใจขึ้นมากนะฮะ นะครับใครที่สนใจกำลังมองหา ที่ปลูกผมนะครับผมแนะนำที่ฑิตาคลินิกนะครับก็ สามารถทักเข้าไปในที่เพจได้นะครับแต่ผมได้ข่าวมาว่าตอนนี้ฑิตาคลินิกนะครับเขาได้ขยายสาขาไปที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็มีที่อุดรนะครับก็ช่องทางการติดต่อนะครับผมจะ ทิ้งไว้ให้นะครับก็คือที่อุดรนะครับเบอร์โทรนะครับ0648251679นะครับหรือว่าใคร จะ add LINE Official เข้าไปก็ได้นะครับก็ฑิตาคลินิกนะครับเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับแล้วก็สาขาของขอนแก่นนะครับเบอร์โทรก็061นะครับ341นะครับ2095นะครับ LINE Official นะครับก็ฑิตา KK นะครับภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ ใครที่สะดวกตรงไหนครับก็ใกล้บ้านใครก็สามารถ ทักเข้าไปสอบถามนะครับหรือว่าเข้าไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับใครที่ยังไม่มั่นใจอะไรก็ขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมยังไงมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ